ภาพนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าเราจะใช้ฟิลเตอร์แบบไหน ซึ่งมันมีอยู่2ตัวด้วยกันนั่นเอง การที่แซลมอนโต แต่ว่าอีตัวนี้ชื่ออะไรนะ <laughs> ทงคัตสึปะวะ การที่ทงคัตสึเนี่ยกำลังนั่งเลียไข่ตัวเองอยู่นั้น มันก็เป็นการบ่งบอกได้ถึงความเศร้าอย่างหนึ่ง ซึ่งแซลมอนก็เศร้าที่กูโตแล้วรูปมึงจะดันมาถ่ายตอนนี้ อีตัวนี้ก็เศร้าตรงที่ว่ากูกำลังก้มไข่อยู่แล้วมึงก็จะถ่ายกู ซึ่งเราก็จะใช้ฟิลเตอร์อันนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเจเจ StrayCatt Channel นะคะ แล้วก็เกม The Sims 4 ในซีรีส์ของแมวโอ่งนั่นเองนะคะ ตอนนี้คืออยากจะบอกว่าวืดไป2ตอกเลยทีเดียวนะ ก็คือเมื่อวันนั้นเนี่ยเราได้ cast ไปแล้ว มันร้องอะไรในเยอะแยะวะเนี่ย เมื่อวานก็ตั้งใจจะว่าจะ cast แล้วแบบคือต่อจากครั้งที่แล้วก็คือพี่คิดว่า save แมวโอ่งมันหายไป ซึ่งมันไม่ได้หายจ้ะ พี่หามันไม่เจอแค่นั้นเอง แล้วก็เมื่อวานพออัดไปปุ๊บ อัดไปเยอะมากแก มันดันไม่มีเสียงเราพูด พี่ลืมเปิดไมค์ตรงนี้นั่นเองนะ ซึ่งความวืดแม่ง 2-3 ต่อเลยอะคือแล้วตอนเนี้ยอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันของน้องนะคะ ตอนนี้ก็แมวเนี่ยทยอยโตกันเกือบหมดแล้ว เหลือแต่อีตัวเล็กตัวนี้ตัวเดียวนั่นคือแซลมอนนั่นเองนะ แซลมอนยังไม่โตเลย ซึ่งเมื่อวานเนี่ยพี่โอ้โหกะแบบมีภาพสวยงามหลายช็อตมาก ซึ่งไม่มีเสียงพี่พูดไงแล้วกูก็เล่นไปตั้งนานแล้วเพิ่งมาเช็คคลิปตัวเองว่ามันไม่มีเสียง ก็น้องเนี่ย up level จากการทำงานนะคะเป็นเลเวล4แล้วนะ แล้วก็เราต้องการทักษะที่จะต้องถ่ายรูปนะ ไปถ่ายรูป2ทักษะ แล้วก็ตรงนี้ discuss อีก เอ้ยมันโอ้โหกระบะทรายนี่ เราจะมาเก็บกระบะทรายก่อน แล้วก็ตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วอัปเดตอีกอย่างหนึ่งคือก็เข้าหน้าหนาวแล้วแต่น้องยังใส่ชุดแบบนี้อยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้น้องแล้วกันเพราะว่าน้องหนาว มันขึ้นตรงเนี้ยเป็นสีส้มๆเนี่ย ซึ่งตอนนี้พี่ซื้ออย่างที่หนูบอกนะคะ ก็คืออันนี้เลยเป็นกระดานวาดรูปกับเครื่องดูดฝุ่น ซึ่งมันไม่ดูดฝุ่นให้เราเลย มันไม่ดูดขนสัตว์ให้ แต่ว่ามันดูดไอ้นี่ให้นะ ดูดพวกน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จ้างแม่บ้านมาแล้ว แต่แม่บ้านยังไม่มา ก็งงอยู่ เก็บให้หมดเดี๋ยวตอนเนี้ย discuss อีกทีได้ปะ เรามีนายเป็นคนพึ่งคนเดียวที่พึ่งได้ตอนเนี้ย แล้วน้องยังไม่ได้ทำการนี่เลยนะ เหลืออีก18ชั่วโมงที่เราจะไปทำงาน แมวตัวอื่นก็ทำการขี้อีกแล้ว กูเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้ไอ้อะไรวะ ชีวิตต้องวนลูปอยู่อย่างนี้ปะวะถามจริง นี่มันทยอยโตแล้วมันก็แบบ มันโคตรซนเลยนะเว้ย ดูดิ ยืนอัดกันแบบยืนอ้วนๆอยู่ตรงเนี้ยนี่มันหมาหรือจิ้งจอกเนี่ย ดูหน้าแม่งโคตรแหลม discuss ยังอะคือ ตอนเนี้ยงานสำคัญมากจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อคนต่อไปนี่เฮ้ยอีป้าเหรอ ถูกไหม ตอนนี้น้องง่วงนอนมากแต่ว่าเราฝืนสังขารให้น้องออกมาข้างนอกเพื่อที่จะ discuss ก่อนไม่รู้ว่าใช่อีป้าไม่น่าใช่นะอีป้ากระโปรงแดงเราจำได้กันไหมแต่พี่ว่าไม่น่าใช่ เพราะถ้าอีป้ากระโปรงแดงมันน่าจะมีออร่าสักนิดหนึ่งซึ่งทรงผมมันก็คล้ายๆกันแหละไม่ใช่คล้ายอะน่าจะใช่ทรงเดียวกันเลยนะเดี๋ยวเราจะทำการปึ๊บ ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยมาแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวพี่ให้น้องนอนก่อนตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะ นอนไปเลยนอนไปล่วงหน้าไปเลยเราไม่ต้องแคร์เสืออะไรทั้งสิ้น อยู่ไหนล่ะ ก็ทำไมหิมะตกแล้วมันแหลกๆเนี่ย ทำไม โหลดเยอะแยะเหรอคืออีเพื่อนร่วมงานคนนี้ก็มาบ่อยๆในบ้านมึงอยู่บ้านกูเยอะกว่าอยู่บ้านมึงเองอีกมั้งเนี่ยมาแล้วก็มาส่องกระจกบ้านคนอื่นเขาเนี่ยเฮ้ย ใครไม่ว่านอนตายอยู่ตรงเนี้ย ซูชิแล้วคือแต่ละตัวซูชินี่คือแสบสุดนะที่พี่อัดเมื่อวานพี่ตั้งอาหารตรงนี้ไม่ได้เลยคือนางขึ้นมากินข้างบนพี่เกรงว่าในอนาคตเนี่ยกระบะทรายเราจะไม่พอแล้วก็ไออาหารเนี่ยเราก็จะไม่พอเหมือนกันอีแซลมอนยังไม่โตเลยกูก็ปวดหัวขนาดนี้ละอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่โตนะเมื่อวานก็มีตัวหนึ่งนะก็คือชาบูนั่นเอง ไม่สบายนางเจ็บจมูกก็เลยพานางไปหาหมอซึ่งหมอก็ทำการรักษาให้แหละใส่ที่ครอบ ตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบ ครอบหัวสัตว์อะที่มันเป็นกรวยตรงเนี้ยเขาก็ใส่มาให้แล้วมันก็หายดีแล้วนะแล้วมันอยู่ไหนล่ะเฮ้ยอันนี้หมดแล้วปะ หมดแล้วนะโถเนี้ยเราจะเติมตอนนี้เรามีอยู่115 บาทเอ้ยไม่ใช่215 บาทมันมีอยู่215 บาทซึ่งเดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อนปึ๊บ แล้วไปดูหนังด้วยมันจะได้มีความสุขมากขึ้นนะอีเพื่อนบ้านก็ทำอะไรไม่รู้อะตักหิมะที่ดูรายการอะไรแล้วกูลืมปกครองซิมอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างนึงอะเมื่อกี้ใช่ไหมคือพี่อ่านคอมเมนต์มาแล้วก็มีน้องคนนึงบอกว่าพี่มันมีห้องน้ำอัตโนมัติซึ่งพี่ไปดูมาแล้วมันไม่รู้ว่ามันใช่อัตโนมัติหรือเปล่าแต่มัน400 บาทก็คือเป็นสีเหลืองๆอะแต่ไม่รู้ว่าอัตโนมัติหรือเปล่านะเดี๋ยวจะลองซื้อมาถ้ามีตังโอเค แมวนี่พันขาพันแข้งพันอะไรหมดทุกสิ่ง เฮ้ยมีหมัดเหรอ เฮ้ยถามจริงอ๋อเป็นแปรงขนแปรงขนให้ลูกไหมมันก็โปกกูเก็บอยู่มึงก็ผัดขนอัดกูเลย ตรงเนี้ยพี่ว่านะ ต่อไปเนี่ยคอนโดเนี่ยมันจะไม่พอพวกมันแล้วนะแล้วก็ไม่รู้ว่ากระบะทรายเนี่ยถ้าเพิ่มเป็น3อันพี่ก็ไม่รู้ว่าจะพอเปล่าคืออย่างที่บอกคือต้องมีเงินเดือนเดือนละแสนนะถึงจะพอปล่อยให้อีทาสเก็บขี้ไปก่อนแล้วชินจังก็นั่งดูกูเก็บขี้เนี่ย ทำไม ไม่เคยเห็นอีทาสเป็นขี้ข้ารับใช้ขนาดนี้เลย กูได้แบบต้องเก็บเอาเก็บอีกแล้ว คือ ชีวิตกูเนี่ย กูจะได้นอนเต็มอิ่มปะวะ พรุ่งนี้กูต้องไปทำงานอีกอะเนี่ย อีก13ชั่วโมงนะ เดี๋ยวพอน้องเก็บเสร็จแล้วกูยังกินข้าวไม่อิ่มเลย กินก่อน แล้วก็มานอน เดี๋ยวมีโอกาสค่อยเปลี่ยนเตียงให้น้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันบวกพลังงานเยอะๆอะ ซึ่งน้องจะได้นอน แต่น้องเหมือนโดนปลุกบ่อยๆมากเลยอะเดี๋ยวเราจะถ้ามีเวลาเราจะทำการสั่งสอน <laughs> อีพวกแมวพวกนี้ซะบ้างนะว่าอย่าปลุกแม่ลูกเพราะแม่ต้องใช้พลังงานในการทำงานแม่ก็ต้องนอนไง พรุ่งนี้แม่ก็ต้องไปทำงานอีกโอเคแล้วเราก็กินข้าว อีเพื่อนบ้านโทรมาอีกแล้วมึงจะโทรมาทำไมชวนกูไปปาร์ตี้มึงดูกูดิ มึงดูแมว 7-8 ตัวอยู่ตรงเนี้ยฮะมันต้องการกูเนี่ยมันต้องการแมวอุ๋งเนี่ยมึงเห็นไหม เอ้ยเหนื่อยไปเรื่อยเลยตอนนี้เอาแล้วมึงไม่กินล่ะเอา what แม่งยังมึงก็กินสิเอาให้น้องไปนอนก่อนก็ได้ เอาแล้วมึงก็ขึ้นไปอ้าวข่วนโซฟากูอีกเฮ้ยอย่าข่วนอย่าข่วนเอากูกดคำสั่งไปได้มันคุยกับใครอยู่อะมึงถอยก่อนได้ไหมแล้วกูจะสั่งสอนเนี่ย มาข่วน โอ้กูจะได้นอนไหมล่ะ แมว นอนเถอะ เออดูแมวมัน ยังไงอะมันนอนนั่งบนเตียงทำไมอะเนี่ยอีสองตัวนี้คือแสบจริงถอยแม่หน่อยแม่จะนอน เออ น้องตื่นแล้วพร้อมกับความหิวถึงอาหารที่หมดอายุโอ้โห กูยังกินไม่ได้เท่าไหร่เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมากับข้าวกัน ทำอะไรก็ได้ตอนเนี้ย ยังไงก็ได้อะ ชีวิตกูไม่เลือกกินแล้วตอนเนี้ยเอาน้องปวดฉี่เหรอเอาให้น้องไปฉี่ก่อนก็ได้ ปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ กินข้าวกินอาหารง่ายๆก่อนไหมชีวิตจะได้ไม่ยุ่งยากไง ลองท้องไปก่อนแล้วก็ไปค่อยไปกินที่ทำงานเอาใช่ปะเนี่ยชีวิตกูเนี่ยเราเหลือแค่ไอ้ถ่ายรูปนะ ซึ่งเดี๋ยวเราลองถ่ายรูปแมวแต่ละตัว ดูซิว่ามันจะได้ทักษะหรือเปล่าเอ้ยให้น้องไปฉี่ก่อนอีตัวนี้นั่งขี้อยู่นั่งขี้อัดหน้ากูเลยยังไงขี้สู้กันใครเสร็จก่อนคนนั้นชนะอ้าวกูเสร็จก่อนปึ๊บแล้วน้องก็ไปกินข้าว กินข้าวสิลูกกินข้าวแม่ กูจะได้กินดีๆป่ะล่ะ
Versoy.
ฮะ ชีวิตกูเนี่ย
Barovi.
กินข้าว กูยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยกูต้องไปทำงานแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยมัน อีแถบที่มันขึ้นมาแบบคือเหลืออะไรเนี่ย ถ่ายชินจังเป็นอันดับ ซิมสตาแกรม ดูซิว่าแถบ การถ่ายภาพมันจะขึ้นหรือเปล่าแล้วมันอยู่ไหนอะอ้าวอีห้อยรถไม่เอาสิไปไหนเนี่ยไอ อะไรของมันวะ เอาตัวนี้ก็ได้ แล้วให้กูถ่ายอะไรเมื่อกี้ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ แล้วก็เราก็เล่นแอปไปด้วย โอ้โหว่ะ เปลี่ยนฟิลเตอร์ให้ลักษณะหน้าของน้องเนี่ย เป็นการที่มองสิ่งบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วก็ <laughs> เสียงหลงอีก แล้วก็รู้สึกว่ามีเหมือนมีความเศร้าเล็กๆ เราก็จะเลือกสีนี้ให้น้องแล้วกัน ซึ่งเป็นสีที่น่าจะเหมาะกับน้องมากที่สุดตอนนี้ อารมณ์มันก็จะประมาณนี้แหละนะ จะถ่ายอันเดียว อ้าว ขึ้นด้วยใช่ไหม นี่ไงได้ เอ้ย มีผู้ติดตามแซลมอนว่ะ เฮ้ย กูดังได้เพราะอย่างงี้ปะเฮ้ย ใคร <gasps> แซลมอนจ้ะมึง เฮ้ย โตอัดหน้าเลย โตอัดหน้าเลยจ้ะ ปึ๊บ เอ้า ในระหว่างที่มันโตเนี่ย ภาพนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าเราจะใช้ฟิลเตอร์แบบไหน ซึ่งมันมีอยู่2ตัวด้วยกันนั่นเอง การที่แซลมอนโต แต่ว่าอีตัวนี้ชื่ออะไรนะ ทงคัตสึปะวะ การที่ทงคัตสึเนี่ยกำลังนั่งเลียไข่ตัวเองอยู่นั้น มันก็เป็นการบ่งบอกได้ถึงความเศร้าอย่างนึง แซลมอนก็เศร้าที่กูโตแล้ว รูปมึงจะดันมาถ่ายตอนนี้ อีตัวนี้ก็เศร้าตรงที่ว่ากูกำลังก้มไข่อยู่แล้วมึงก็จะถ่ายกู ซึ่งเราก็จะใช้ฟิลเตอร์อันนี้ พี่ว่ามันก็ไม่ได้เหมาะสมอะไรสักเท่าไหร่หรอกนะ เอาอันนี้ดีกว่า สีมันสดดีนะ แล้วก็ไม่เห็นไข่หำไอ้นี่ด้วย ผ่านไป ปึ๊บ ยังไง โตสักทีนะ ชิน ไม่ใช่ชินจัง แซลมอน ปึ๊บ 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 คือถ้าเราถ่ายตัวเดิมซ้ำๆเนี่ย พี่ว่ามันก็น่าจะเพิ่มผู้ติดตามให้เราถูกไหม แซลมอนได้เติบโตและเปลี่ยนวัย มึงเป็นแมวอียิปต์ชัดๆ กูว่า จริงๆ อันนี้ก็เป็นแมวเบงกอล แบงกอลที่แบบเหมือนลายเสือหน่อยๆ อะไรแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราไปทำงานอีก3ชั่วโมงนะ ซึ่งเรามีเวลาเหลือเฟืออยู่แล้ว ตอนเนี้ย ตำหนิเรื่องการก่อปัญหาดิ มึงจะก่อปัญหาอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะซูชิ กูจำมึงได้แล้วชื่อเนี่ย คือมันเป็นตัวที่แบบ ก่อปัญหาเยอะมาก จงอย่าก่อปัญหาให้แม่
One.
เข้าใจไหมถ้าโซนมากมันจะมีแผล แต่หนูอยากกินปลาแม่ เกี่ยวอะไร โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน ซึ่ง เอารูปนี้แล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็หลงรักสิ สัตว์เลี้ยงหน่อย เพราะว่าพี่ อู้ ซูชิผู้ติดตาม 20 ว่ะ ทำไม มันอ้วนใช่ไหม บอกมาว่ามันอ้วนใช่ไหม มันเลยผู้ติดตามเยอะกว่าใครเพื่อนอะฮะ มี ทงคัตสึหรือเปล่า หรือชาบูเนี่ยแหละ ที่ได้ 18 คนนะ 18 ผู้ติดตาม ตอนนี้แมวของเราได้โตเต็มที่หมดทุกตัวแล้ว ซึ่งรอแก่อย่างเดียว ตอนเนี้ยไม่มีอะไรมากเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำงานในอีก2ชั่วโมง ซึ่งพี่ถ่ายรูปได้เยอะแยะเลยเนี่ย เขามีกล้องถ่ายรูปมาให้ปะวะ มีว่ะ กูถ่ายรูปก่อนเลยปึ๊บ ให้น้องถ่ายรูปก่อน เอาทำอะไรอ่ะปึ๊บตอนเนี้ยเราหันไปหาอะไรเจอเราก็จะถ่ายหมดโอเคปะอ้าว มันไม่มีซูมเหรอวะ เราจะถ่าย โนมซึ่งหันหลังให้ ชาบูปะวะ หรือทงคัตสึกูก็จำชื่อแมวกูไม่ได้เนี่ยนะ มันหันหลังให้กันอยู่นะ แล้วก็เฟิบไป โอเค แล้วเราจะถ่ายอะไรอีกดีกูออกก่อน มึงลุกก่อน แมวอุ๋งลุกก่อน เฮ้ย ตรงนี้ว่ะ มาตรงนี้หน่อยสิ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรูป เฮ้ย มันเยอะมากอะตอนเนี้ย เรายังไม่ได้ถ่ายรูปซิมสตาแกรมของใคร ใครยังไม่มี IG เนี่ยฮะ ชาบูหรือเปล่า ไป ชาบูอยู่ไหนอะดีมาก งานดี เราเห็น เราจะถ่ายติดโนมด้วย ซึ่งถ้าเอื้อมหน้าอีกทีก็จะเห็นหน้าทงคัตสึนะ ก็เราจะถ่ายชาบูแล้วก็ถ้าตรงนี้ก็จะไม่เห็นโนมตรงนี้แหละ ฟึบ ไป โอเค อ๋อ มันมีที่ซูมเข้าซูมออกอยู่ อะไรวะ หูชาบู111คน เยอะกว่าแม่อีก เฮ้ย เรามาทงคัตสึบ้างดีกว่าว่ะ เรามาดูภาพทงคัตสึกันว่า โอ้โห เราคิดว่าเราต้องเอาแนวตั้ง แล้วก็ถ่ายติดลูกบอลไปด้วย ซึ่งอันนี้เราจะใช้สีนี้เลยจ้ะ แล้วก็ฟึบไป พี่จำไม่ได้ว่าใครยังไม่มี IG มั่ง ทักษะการถ่ายภาพเราเนี่ย อีกนิดนึงก็จะเป็น2แล้ว แต่เราไม่ซีเรียสนะ ปล่อยมัน อันนี้มันทำอะไรเนี่ย อ๋อ แฟชั่นบล็อก เอิร์ธ มันล้นเลยไป ปูนนี้เลยนะ ทำไมมันต้องการอะไรขนาดนั้น มีความว้อนอะไรขนาดนั้นฮะ ชาบู ก่อนจะไปเนี่ย ทำการเติมกับข้าวให้ลูกก่อน ฟึบ โอเค เราสามารถที่จะแบบไปกินข้าวนอกบ้านได้ปะวะ ทุกที่อ่ะเรากินข้าวแล้วแบบแมวเมอมากวนเราอย่างเงี้ย เราไม่มีสมาธิในการกินข้าวเลย แล้วห้องน้ำทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย จดหมายมาว่ะ ค่าบ้าน 537 มาแล้วค่ะ ไปนอนเลย อุ๋งอุ๋ง ตอนนี้เรามีอยู่ 487 บาท ซึ่งไม่พอค่าบ้าน ค่าบ้านมัน 500 โอเค ให้น้องนอนก่อน มึงก็โทรมาจังเลย โอ้ย 2 รอบแล้วนะ 3 รอบแล้ว เอาตื่นมาทำอันอย่างนี้ ปวดฉี่ ไปฉี่ก่อน แล้วเดี๋ยวพี่ให้น้องกินข้าว กินอาหารแสนง่ายไป ช่วงเวลาเนี้ย ชีวิตมันแป๊บเดียวจริงๆนะเว้ย กินเสร็จแล้วอาบน้ำ ปึ๊บ เอายังไม่ได้ฉี่เลยบางนะ มึงนั่งลงแล้วมึงก็ลุกขึ้นมาเลย คือทุกคนทุกตัวต้องการแบบความรักจากเรามากๆอ่ะ ซึ่งบางทีเรากินข้าวอยู่อย่างเงี้ย มันก็เรากินไม่อิ่มไงบางทีอ่ะ มันกวนเราอ่ะ เราแทบจะไม่มีเวลาเลยเฮ้ย ให้ไปกินข้าวก่อนได้ไหมลูก กินข้าวหน่อยแมวอุ๋งอุ๋ง แมวอุ๋งๆ กาบาดไปก่อน อะไรขึ้นมาตอนเนี้ยคือกูจะกากบาทออกอย่างเดียวกูจะต้องกินข้าว กูจะต้องกินข้าว มึงก็กินข้าวสิ กินข้าวก่อน หรือต้องไปกินข้าวนอกบ้าน ดูดิ เราจะกินข้าวเลยยังไม่ได้กินข้าวเลย นี่ป้าไปอาบน้ำไป ไป
Ugh. Zozo.
กูรู้แล้ว ให้ป้าอาบน้ำไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูแมวแต่ละตัวกัน ตัวนี้เขาทำอะไรอยู่อะมันแง้วอะไรวะ อ๋อ มันแง้วกับข้าว ไม่อิ่มเหรอ นี่ก็มีอยู่นะเฮ้ย กับข้าวตัวเองเนี่ยจะไม่ไหวแล้วแหละ ร่างกายและสมองเนี่ย ร่างกายและจิตใจ งานก็น่าจะยังไม่ได้เลื่อนขั้น แต่ว่าเราน่าจะได้ ตังค์เพิ่มมาจ่ายค่าบ้านนะ อ่ะ ตื่นแล้ว แล้วน้องก็หิวข้าวโคตรๆสุดๆ ไปกินถั่วลันเตา เผื่อจะอิ่ม
Smurbs.
เอาแล้วเมื่อกี้มึงไม่ได้อาบน้ำเหรอ อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย ในขณะที่แมวยังไม่ตื่นเนี่ย เราจะทำการจ้วงข้าวสุดๆ จ้วงเลยลูกจวดๆ เขียวเชีย ในขณะที่แมวหลับอยู่เราก็จะใช้เวลานี้ให้มันคุ้มค่ามากที่สุดนะโดยการนั่งจ้วงข้าวกูรู้แล้วว่ามึงตัวเหม็นนะ แต่ว่ามึงกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำโอเคปะ เสียงแทบจะไม่ไหว ตอนนี้หิมะตกแล้วนะคะ ข้างนอกเนี่ย แล้วก็ หนาวๆแหละ แมวตื่นนี่คือหายนะเลยนะ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะทำการเขาเรียกว่าอะไร ไปหาคนมา discuss หรือเปล่า หรือว่าจะเพิ่มทักษะก่อนดี แล้วเนี่ยดูดิ กินก็กินไม่หมดอะซีเรียลก็กินไม่หมด คือแถบแบบความหิวมันไม่เต็มเลยอะพอจะกินข้าวอย่างเงี้ยมันก็แบบเด็กเด็กๆก็กวนพี่อย่างเงี้ย มันไม่ไหวไงบางทีอะพี่ต้องทำยังไงวะ พี่ต้องแก้ปัญหายังไงเนี่ย เม้นใต้คลิปมาหน่อย พี่ต้องแก้ปัญหายังไงวะ ปึ๊บซิมสตาแกรมหน่อยสิ มาค่ะ เฮ้ย มันรู้อยู่หว่างขากูเลย ยังไงชิจัง ปึ๊บ ไป กากบาทออก แล้วพี่ก็ ใครยังไม่มีแซลมอนมียังวะ IG เนี่ย สร้าง IG ให้แซลมอนสิ ไหนล่ะ มึงบ้าปะเนี่ย ให้กูถ่ายอะไร ถ่ายใครนะ แซลมอนปะ ถ่ายแซลมอนอีกรอบนึง ดีมาก ช็อตนี้เราจะถ่ายควบคู่กับลูกบอล ซึ่งเป็นลูกบอลหนูสีเขียว เราจะใส่ฟิลเตอร์ให้เขาด้วย เพื่อเป็นการให้เกียรติ Instagram ของแซลมอน ฟึบ ไป พอจะขึ้นแม่อัพเวลเนี่ย ในเวลาอันน้อยนิดเนี่ย เราก็จะถ่ายรูปไป ใครวะ ซูชิไหมหรือ อ่ะ ไอ้นี่แล้วกัน ปึ๊บ ปุ๊บดูหน้าสิ หน้าเหมือนเพิ่งตื่นอะลักษณะเนี้ย หนูเพิ่งตื่นหรือเปล่าลูก เอาเราแนวนอนแล้วกันเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่า มันน่าจะโฟกัสแบบแนวนอนมากกว่า โอเค ปึ๊บ อัปเดต อัพ skill แล้ว โอเค เราเหลือแค่ discuss เฉยๆนะ ซึ่งตอนนี้ไม่ทันหรอก เดี๋ยวเราไปทำงานก่อนแล้วกัน เขาไปทำงานแล้วค่ะ อันนี้เป็นงานเทศกาลในเมือง กลับมากับเงิน 352 บาท ซึ่งเราจะจ่ายค่าบ้านไปเลย อีเพื่อนร่วมงานก็โทรมาอีกแล้ว เอ้ย มึงจะมาก็มา กูรำคาญ ดูน้องดิ กูอาบน้ำเหมือนกูไม่ได้อาบอะ กูอาบไป2รอบแล้วเหมือนกูไม่ได้อาบเลย ไปอาบน้ำ เราจ่ายค่าบ้านไปแล้ว ตอนนี้เราก็เหลือ 302 บาท ซึ่งยังไม่พอซื้ออะไรอยู่ดี ที่จะซื้อห้องน้ำอัตโนมัติก็ยังไม่ได้ซื้อ เพราะว่ามัน 400 เดี๋ยวเราจะอาบน้ำก่อน ทำความสะอาดก่อน แล้วค่อยอาบน้ำ ปึ๊บ อาบน้ำเสร็จเราก็จะมากินข้าว ตอนนี้ให้น้องทำความสะอาดห้องน้ำอยู่ นี่เพื่อนบ้านเราช่วยเก็บขนจ้ะ <gasps> เฮ้ย มันดีนะเนี่ย เอ้ย โอ้โหว่ะ ทีหลังให้เข้าบ้านนะ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควาย เก็บขี้หมา เก็บขี้แมวให้ลูกท่านเล่น อะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตกูไม่มีความสุขเลยวะ กูได้ทำอะไรแป๊บเดียวเอง ตอนนี้เรามาทำกับข้าวกันทาโก้อบซอสเนื้อนะ ซึ่งเป็นเมนูใหม่ที่เรายังไม่เคยทำมาก่อน
Ubenaba. Oh, Dweevo, Dweevo, ow.
นี่มันยังไม่ชินอีกเหรอเนี่ย เรามาโฟกัสที่น้องต่อ
Oh.
เฮ้ย มึงจะเหยียบชามอย่างงี้ไม่ได้ ป้าแบบ ถ้าเป็นไปได้ป้าอยากย้อนไปคลิปแรกแล้วก็แบบ กูไม่รับแมวมาเลี้ยงดีกว่านะ ล้อเล่น เราจะชมภาพยนตร์กับคนนี้ เพื่อเขาจะช่วยดึงเราออกมาจากแมวได้ เพื่อนร่วมงานช่วยหน่อยสิ ใช้เพื่อนร่วมงานให้เป็นประโยชน์หน่อย แล้วมึงไม่กินข้าวไปด้วยอ่ะ อ๋อ มึงต้องตั้งใจดูหนังอะไรอย่างเงี้ยหรอ อ้าว แล้วยังไง แล้วมึงลุกขึ้นไปทำอะไรเนี่ย ตอนนี้ดูหนังอยู่นะ หนังเรื่องอะไรไม่รู้อะ อะไรบ้านพเนจรอะไรสักอย่างเนี่ย อ๋อ
Jerry.
เป็นหนังเกี่ยวกับแบบหมาหมาแมวแมว เฮ้ย ในขณะที่มันดูหนังเนี่ยมึงก็มาขวางมันเนี่ยนะ เดี๋ยวมึงโกรธกูที่กูยืนบังมึงปะเนี่ย คือตอนนี้เราอาบน้ำ3รอบแล้วยังไม่สะอาดเลย พี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไร รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่านะ ตอนแรกคือเรายังไม่ได้ทำความสะอาดห้องน้ำมันก็เลยแบบ อันนี้พี่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวปะนะ มันขึ้นช้า พี่ก็เลยกดอาบไป2รอบมันก็ ไม่สะอาดให้ ส่วนเมื่อกี้กดอาบไปรอบนึงก็ อาบแป๊บเดียว หรือว่าเรากดอาบรวดเร็วอะมันก็เลยอาบแป๊บเดียว เกี่ยวไหมอะ ตอนนี้ครั้งนี้น่าจะได้แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวต่อ ยืนกินแม่งเลย ยืนกินอัดหัวมันเลย ดูรายการอะไรวะ หนังนะ น่าจะหนังมั้ง แบบละครหลังข่าวอะไรแบบนี้ปะ โอ้ มีพระเอกกับนางเอกด้วย พระเอกเป็นนักวาดรูป นางเอกเป็นแบบให้วาด โอ้ หลงไหลกันมากตอนนี้ พี่ซื้อ อ้าว พี่ซื้อกระดาษมาแล้วพี่ยังไม่ค่อยได้วาดเลยเนี่ย วาดไปครั้งเดียวเอง ซึ่งตอนนี้เราจะไปนอน เราขายอ่ะเดี๋ยวแล้วก็เราซื้ออันใหม่ได้ป่าวะ เอ้า แก้ไขรอยขีดข่วน215 บาท กูนอนก่อนเลย กูไม่แก้ไขอะไรทั้งนั้นตอนเนี้ย กูจะไม่มีตังค์อยู่แล้วมึง นอนได้ก็นอนนะ นอนไม่ได้ก็ นอนโซฟาก็ได้ ใครไม่มาข่วนวะ เออชีวิตกูลำบากแล้วตอนเนี้ย ป้าเดี๋ยวลากันไป ตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยว part หน้าจะมาอัปเดตอะไรใหม่ๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีตังอัปเดตสิ่งของหรือเปล่านะ ก็ มาชมกัน part หน้าแล้วกันนะ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ ใครมีวิธีเอาตัวรอดจากอีเมล7ตัวเนี้ย ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ <laughs> สำหรับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ